สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาพูดถึงเรื่อง เจ้าตัวใหม่เนี่ยครับที่จะเข้ามา ในเวอร์ชัน 1.9 เนี่ยครับ ก็คือว่า จะมีการอัปเกรดใหม่นะครับอีกไม่กี่วันนี้เองน่าจะไม่เกิน7วันนะครับจะมีการอัปเกรดเป็น แต่ไม่แน่ใจว่ามันเหมือนจะเป็น2อาทิตย์นะที่พูดคุยกันบางคนก็ว่า2อาทิตย์บางคนก็ว่า7วัน แล้วก็ ในการอัปเกรดก็คือเราจะมีป้อมปืนกล เมื่อก่อนเรามีป้อมปืน automatic ใช่ไหมครับแต่ตอนนี้มันจะมีปืนใหม่คือปืนที่สามารถยิงป้อม automatic แล้วก็มีปืนซุ่มยิงก็คือเป็นปืนแบบเราตั้งไว้ตามจุดต่างๆ บนแผนที่อ่ะบนในด่านอ่ะคือเราเอาปืนชุดนั้นไปซุกได้ แต่ยังไม่แน่ใจว่าจะออกทั้งหมดแต่ที่รู้ๆว่าจะออกมาทั้งหมด3ปืนนะ ที่ลองหาข้อมูลดูนะครับ ที่จะอัปเกรดใหม่ จะออกมาทั้งหมด3ปืนปืนซุ่มยิง แล้วก็ มันมีปืนทำลายปืน แล้วก็มีปืนรู้สึกจะเป็นปืนเหมือนเป็นปืนจู่โจมหรืออะไรเนี่ย ผมไม่แน่ใจนะเพราะว่าอันนี้ข้อมูลยังไม่ 100% แต่ ที่รู้คือ1มีปืนเพิ่มมาแน่ๆครับ2มีตัวใหม่ขึ้นมา เนี่ยครับที่ผมโชว์อยู่หน้าจอนะครับตัวใหม่ขึ้นมา แต่ข้อเสียที่ผมยังไม่แน่ใจกำลังหาข้อมูลอยู่ ถ้าได้ข้อมูลมาเพิ่มยังไงผมจะ มาบอก เนี่ยมันจะเป็น นี่นะครับ แบน นักล่าค่าหัวเราพูดกันถึงเรื่องนักล่าค่าหัวเลยนะ นักล่าค่าหัวเนี่ยครับ ก็คือ ต่อไปนี้จะไม่ได้ซื้อแบบ อย่างที่ผมบอกไว้คลิปก่อนๆนะครับก็คือจะต้องใช้เงิน EC ซื้อนะครับ ก็คือเงิน EC เนี่ยก็คือหมายถึงว่าเงินเนี่ยตรงนี้ครับเนี่ย ที่เรากดซื้อนะครับเหมือนเราซื้อ เติมเงินเพื่อซื้อกล่องแพ็กเกจแบบเดิมครับคือต้องใช้เงิน EC แล้ว ก็คือนักล่าค่าหัวต่อไปนี้จะไม่ได้ซื้อด้วยเงินสดจากบัตรเติมเงินโดยตรงจะต้องซื้อ เงินในเกมก่อนแล้วก็มาซื้อเจ้าตัวนักล่าค่าหัว คราวนี้เงิน EC เนี่ยเราสามารถเล่นได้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 สะสมได้ และไปซื้อนักล่าค่าหัวได้แต่ คนที่ ซื้อไปแล้วล่ะครับ เขาจะดูแลเรายังไง อย่างผมซื้อด้วยเงินสดไปแล้วอะแล้ว อึกอักคุณมาให้ซื้อด้วยเงิน EC ที่หาเล่นฟรีได้จากในเกมอะ มัน เหมือนมันไม่ยุติธรรมกับคนที่ซื้อไปก่อนหน้านี้ ซึ่งคุณจะต้องมีอะไรมาชดเชย มันถึงจะสมควรในการที่จะ กับสำหรับคนที่ซื้อไปซื้อด้วยเงินสด คือนักล่าค่าหัวที่เขาตั้งไว้เป็นเงินสดคือหมายถึงว่าไม่ว่าคุณจะเล่นเกมคุณจะได้เงินอินซีในเกมโบนัสได้เท่าไหร่เท่าไหร่ก็คือคุณก็ไม่มีประโยชน์ คุณจะต้องเติมเงินเพื่อซื้อมันต่างหาก แต่อันนี้กลับกลายเป็นว่า อัปเกรดมาใหม่ให้ฟรี คือไม่ต้องมาซื้อเงินแยกคือคุณมานะเล่นไปเล่นทั้งคืนทั้งวันรับโบนัสรับโบนัสซื้อผู้เล่นชั้นพิเศษเพื่อเพิ่มโบนัส ก็ได้นักล่าค่าหัวได้ มันก็ไม่ยุติธรรม แล้วก็เจ้าตัวนี้ผมยังไม่แน่ใจนะครับไอ้ตัวที่จะออกใหม่เนี่ย ว่ามันจะ ซื้อด้วยเงินอินทรีย์หรือ ซื้อด้วยเงินสดแทนนักล่าค่าหัว แล้วความสามารถพิเศษของมันยังมีอะไรบ้างผมไม่แน่ใจแต่ตามภาพคือมีปืนกล ติดหลังมาแล้วล่ะ1อัน แล้วเรื่องชุดเนี่ยอาจจะมีเพิ่มมาแน่ๆแต่จะเพิ่มอะไรผมไม่แน่ใจนะครับ เพราะชุดที่มันใส่นี่มันไม่เหมือนชุดที่มันมีอยู่ในปัจจุบันนะครับ ซึ่ง ผมก็ยังไม่แน่ใจว่า มันจะอัพยังไงมาบ้างครับแต่นี่เป็นข้อมูลคร่าวๆครับ แต่ตอนนี้ผมกำลัง โหลดตัวใหม่ ID ใหม่เป็น ID ที่ สำหรับเกมนี้ก็น่าจะเป็น ID ที่ 20 หรือ 21 เนี่ยผมไม่แน่ใจนะ น่าจะประมาณ 20 นี่แหละ ที่ล็อกอินด้วย ID ตัวนี้ ก็คือถ้าเกิดมีการล็อกใหม่บอกอะไรพวกนี้ผมก็จะ โหลดมาใหม่ แล้วก็ล็อกอินด้วย ID อันใหม่ต่อไป เพื่อติดตามฐานข้อมูลของมันว่า จาก เวอร์ชัน 1.8 1.9 จะได้ของขวัญต่างกันไหมระหว่างคนที่อยู่ในเวอร์ชัน 1.8 กับเวอร์ชันที่เกิด 1.9 จะได้ของขวัญกันแบบไหน ซึ่งผมจะใช้แบบนี้ตลอด เพราะว่าบางครั้งเนี่ยช่วงที่เราเปลี่ยนเวอร์ชันเนี่ยบางทีเราได้ของที่ดีๆครับดีกว่าคนที่ไปโหลดเวอร์ชันใหม่สมมติว่า เราเล่นตั้งแต่เวอร์ชัน 1.8 พอเปลี่ยนเป็นเวอร์ชัน 1.9 เราก็คนที่เล่นเวอร์ชัน 1.8 พออัปเดตเป็นเวอร์ชัน 1.9 คนเวอร์ชัน 1.8 เนี่ยส่วนใหญ่จะได้ของขวัญเยอะๆนะครับ แต่คนที่โหลดจากเวอร์ชัน 1.9 มาก็อาจจะได้น้อยกว่า หรือคนที่ลง เวอร์ชัน 1.9 อาจจะได้ของขวัญที่ดีๆกว่า มันจะเป็นอย่างนี้ทุกครั้งครับ จากเมื่อเวอร์ชัน 1.5 ขึ้นมาเป็นเวอร์ชัน 1.6 ผมก็ได้ของขวัญเยอะนะครับ แต่ถ้าตอนที่มาจาก 7 และมา 8 เนี่ยครับ ก็ได้ชุดแบบแพ็กเกจแบบโอ้โหอลังการงานสร้างครับ มันเยอะมาก ใส่อายุเท่าไหร่ครับ ใครต้องใส่อายุ อ๋ออายุเท่าไหร่ดีอะ25แล้วกัน ก็ ผมจะลอง ล็อก ID ใหม่เนี่ยว่ามันจะมีผลไหม เพราะว่าตอนนี้โดนแบนครับ คุณเปิด ID ตัวไหนไปรู้สึกจะโดนหมดทุก ID อะ แต่ตามที่มันแจ้งมาทางค่ายเกมแจ้งว่าคือจะแบนทุกคนครับ ตอนนี้เวอร์ชัน 1.9 คือ แบนทุกคนครับ ถ้าไม่เหลือเลยสักคนเดียว จะทำไมไงก็ไม่รู้ ก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับว่ามันเกิดอะไรขึ้น กับทางค่ายนี้ครับ คืออัปเกรดทิ้งต้องแบนทิ้งมันเหมือนทำลายความรู้สึกของผู้เล่นเกม ก็คือแบบ คือคุณทำไมจะต้องแบนแล้วก็เป็นการคำเขียนที่เหมือนจะไม่สุภาพนะ ก็คือ คุณได้โกงหรือว่าอะไรเงี้ยใช้ช่องทางหาอะไรของคุณก็ไม่รู้อะผมก็ไม่เข้าใจ ซึ่งมันเป็นเรื่องที่แปลกๆมันไม่ใช่อะจริงๆแล้ว ก็คือมัน ปืนคุณแหลก มันจะแหลกแต่ตอนนี้ล่ะ อัดวิดีโอด้วยอะไรด้วยมันค่อยจะแหลกครับ ซึ่งมันผมว่ามันไม่ใช่อ่ะ มันเป็นสิ่งที่ ผมบอกไม่ถูกว่ามันเกิดหาอะไรขึ้นก็ไม่รู้ แหลก เดี๋ยวขึ้นเครื่องบินยิงโดนยิงตาย กำลังล็อกไอดีใหม่ ด่านเนี้ยจริงๆคือเขานี่เขาตัดของตอนครึ่งด่าน เพราะถ้าด่านจริงๆอ่ะด่านเต็มมันจะมีชุดหนึ่ง ซึ่ง มันก็ สร้างความเร้าใจให้ดีครับแต่ว่า ผมไม่รู้ครับนี่ผมจะลองเล่นให้ถึงเวล10เพื่อปลดล็อกนักล่าค่าหัวแล้วผมจะโดนแบนอีกไหมแต่คราวนี้ ผมเอง มีพนันแล้วล่ะ มีแผนการร้ายก็คือ ในเมื่ออยู่เวล4เวล5เนี่ยเขาจะให้เราซื้อไอเทมได้ครับ ไอเทมในราคา65 บาทคราวนี้ ผมจะซื้อทิ้งไว้ครับ ช่วงที่รออัปเกรดซื้อทิ้งไว้6 วันก็600นักล่าค่าหัวก็น่าจะ ไม่เกิน800เหรียญอินซีผมคิดว่านะ หรือ 1,000 มันตอนนี้ที่เหรียญที่แพงสุดก็คือตอนที่ผมเล่นครั้งแรกก็คือ 1,000 อินซีคือเป็นพลอาวุธหนัก แล้วก็ ตัวอื่นก็ไม่มีแพงถ้ามันก็ต้องอยู่ประมาณ 1,500 หรือเปล่าผมไม่แน่ใจครับ เดี๋ยวผมจะลองล็อกด้วย ID อันใหม่ที่ผมเพิ่งเล่นไปถึงเวล 5ผมไม่แน่ใจเนี่ย ID ที่ผมล็อกไว้ครับแต่ที่ยังไม่ได้เอาเข้ามาอีก เดี๋ยวมาลองดู ID นี้อยู่มันอยู่ที่เวล ไหนผมไม่แน่ใจต้องดูก่อนมันจะแต่คิดว่ายังไม่ถึงเวล10นะ เดี๋ยวเราได้รู้กันว่า คนที่เล่นไว้ทีแรกเลยจะโดนไหม เลือกใช้2บัญชีอะ เรื่องอันนี้ก็ได้ ยังนะครับยัง อยู่ นี่เป็นช่วงโปรโมชั่น นี่ แต่คราวนี้ผมอยากจะรู้ตัวเงินนี่ครับ อันนี้สิ่งสำคัญ ก็คือ163 บาทนะครับ163 บาท แต่ว่า10 วันนะครับ10 วันก็ได้1,000 กว่า ซึ่งถ้า1,000 กว่าเนี่ยเราสามารถซื้อนักล่าค่าหัวได้เลยนะครับผมคิดว่ากว่าจะได้อัปเกรดเราซื้อทิ้งไว้เนี่ย ผมว่าน่าจะได้กำไรนะครับก็คือผมขอแนะนำว่าถ้าใครที่คิดอยากจะซื้อนักล่าค่าหัวขอให้สร้าง ID ใหม่นะครับนี่เป็นความคิดเห็นส่วนตัวนะครับเผื่อมันจะผิดพลาดยังไงประการใด ก็เป็นการสุ่มเสี่ยงเพราะผมก็สุ่มเสี่ยงเหมือนกันเพราะว่าผมก็จะเสี่ยงที่จะ ซื้อเหมือนกันนะครับก็คือจะซื้อเป็นแบบ เก็บไว้อะผมคิดว่าน่าจะพันกว่าบาท ของนักล่าค่าหัว1,000 กว่าบาทเราก็ซื้อได้ครับเพราะว่าเราซื้อแพ็กเกจตัวนี้10 วัน10 วันเราได้โบนัสวันละ100ละ100ละ100นะครับ วันละ100 10 วันก็1,100แล้วที่เราเล่นอีกแล้วครับที่เราเล่นในทุกวันมันก็1,000 กว่าถึง 1,200 1,300 ก็น่าจะพอซื้อนักล่าค่าหัว นะครับสำหรับโบนัสแพ็กเกจตัวนี้นะครับ ก็เดี๋ยวถ้าว่ามันมี อะไรประการใดยังไงก็เดี๋ยวผมจะ มาบอกมาเล่าให้ฟังอีกครั้งนะครับว่า มันเป็นยังไงนะครับว่า เราควรจะซื้อหรือเราไม่ควรซื้อหรือเราจะยังไงครับ ก็ ถ้าถูกแบนก็ทำใจครับเหมือนว่าจะถูกแบนกันทุกคนครับที่เล่นถึงเวล10นะครับ สวัสดีครับขอจบคลิปเพียงที่นี้ครับขอบคุณมากครับ